วางนี่ก่อน
ระหว่างทางกลับบ้าน เป็นผลงานกวีนิพนธ์ของอังคาร จันทราทิตย์ ที่ได้รับรางวัลซีไรต์ประจำปีพุทธศักราช 2562 และยังทำให้เขาเป็นกวีไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลซีไรต์ถึงสองครั้ง สาระสำคัญของหนังสือนะคะ คือหนังสือเล่มนี้ประกอบไปด้วยบทกวี 45 บท ที่ใช้คำว่าบ้านเป็นแกนกลางในการถ่ายทอดเรื่องราวและความรู้สึกต่างๆ บ้านในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงที่อยู่อาศัย แต่ยังสื่อถึงความรักความผูกพันความทรงจำและความหวังของมนุษย์ กลวิธีการเขียนนะคะ อังคาร จันทราทิตย์ใช้ภาษาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึก เขาใช้ภาพเปรียบเทียบและสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น การสร้างบ้าน การรื้อถอน การซ่อมแซม เพื่อสะท้อนถึงสภาพสังคมและการเมืองที่มีความขัดแย้งและไม่มั่นคง
มุมมองที่หลากหลายนะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนเรื่องราวของผู้เขียนเอง แต่ยังนำเสนอเรื่องราวของผู้คนหลากหลาย เช่น แรงงานข้ามชาติ ชาวโรฮิงญา ผู้ลี้ภัย และผู้ที่สูญเสียบ้านจากสงคราม บ้านจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความฝัน ที่ผู้คนต่างแสวงหา ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ระหว่างทางกลับบ้าน ชวนให้ผู้อ่านได้ทบทวนความหมายของบ้านในชีวิตของตนเอง และสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความรัก ความผูกพัน และความหวังที่เป็นแรงผลักดันให้มนุษย์ดำเนินชีวิตต่อไป
ขอบคุณค่ะ